ไปดูเรื่องน่ารักน่ารักกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมไปดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะเขารักกันกระหนุงกระหนิงเลยแต่ว่างานแต่งนี้พิเศษมากนะครับเจ้าบ่าวอายุแปดสิบเจ้าสาวอายุหกสิบเจ็ดนี่ขบวนขันหมากเดินกันมาเลยนะผู้สูงอายุทั้งนั้นเพราะว่าบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยห่างกันแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับงานแต่งนี้จัดไปเมื่อสองมีนาคมที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับเก้า หมู่สองตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยสงขลาฮะนี่ชมหน้าเจ้าบ่าวหล่อไหม เจ้าบ่าวนี่ชื่อนายลับชัยขวัญอายุแปดสิบปีเจ้าสาวคือคุณวิไลมุกสิทธิจินดาอายุหกสิบเจ็ดปีสินสอดทองมั่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแหวนทองหนักสองสลึงนะครับขบวนแห่ขันหมากคึกคักมากันนางรำกลองยาวอะไรต่างๆมีกั้นประตูเงินประตูทองที่บ้านเจ้าสาวนี่โฉมหน้าเจ้าสาวนะครับคนมายินดีกันอย่างเนืองแน่นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบรรดาผู้สูงอายุเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาไปพบรักกันที่ชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
เมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วก็บ่มเพาะความรักกันมา
ค่ะ
ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็เป็นม่ายลูกติดทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างมีลูกสามคนทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าอย่างเจ้าบ่าวเนี่ยภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเจ้าสาวก็สามีเสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน
ค่ะ
ก็เป็นม่ายลูกสามทั้งคู่ก็มาอยู่ด้วยกันดูแลกันไปแบบนี้น่ารักมากๆเลยครับ
เออชอบสถานที่พบรักนะ ชมรมผู้สูงอายุนี่คือใครอ่ยากได้
อืมใช
target แบบไหนเดี๋ยวไปชมรมแบบนี้ ก็จะมีความสุขแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ